สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ที่ยังอยู่กับรายการสนุกอังกฤษกับครูเควินและครูเอ็มม่านะคะ ครูเอ็มม่ากลับมาแล้วค่ะ
และครูเควินครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ EP 2 ของเรานะครับ หลังจาก EP 1 ที่เราได้เรียนรู้คำทักทายและคำศัพท์ความรู้สึกกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาขยับร่างกายและเรียนรู้ไปพร้อมกันครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจร่างกายของเราเอง และเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับส่วนต่างๆ ของร่างกายค่ะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ใกล้ตัวลูกน้อยมากๆ และยังสามารถนำไปเชื่อมโยงกับการเคลื่อนไหว และเพลงได้อย่างสนุกสนานค่ะ
การเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายมีความสำคัญมากนะครับ เพราะช่วยให้ลูกรู้จักตัวเอง พัฒนาทักษะการเคลื่อนไหว และยังเป็นรากฐานสำคัญในการสื่อสารเรื่องสุขอนามัยในอนาคตด้วยครับ ที่สำคัญคือเด็กๆ จะสนุกกับการได้ขยับร่างกายตามคำศัพท์แน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ
เอาละค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เรามาเริ่มต้นด้วยคำศัพท์ที่สำคัญที่สุด และเป็นคำที่ลูกๆจะชี้หรือสัมผัสได้ง่าย ๆนะคะคำแรกคือ head head แปลว่าศีรษะ หรือหัวค่ะ ครูเอมม่าจะออกเสียงให้ฟังนะคะ head และอีกครั้งค่ะ head
ถัดจากศีรษะก็ลงมาที่ shoulders shoulders แปลว่าไหล่นะครับ สังเกตว่ามี s ที่ท้ายคำ เพราะเรามีสองข้างนะครับ shoulders ครูเควินจะออกเสียงให้ฟังนะครับ shoulders และอีกครั้งครับ shoulders
จากไหล่เรามาที่ knees ค่ะ แปลว่าหัวเข่า คำนี้ก็มี s ท้ายคำเช่นกันนะคะ เพราะเรามีหัวเข่าสองข้างค่ะ knees ครูเอมม่าจะออกเสียงให้ฟังนะคะ knees และอีกครั้งค่ะ knees เสียง k จะไม่ออกเสียงนะคะ ออกเสียงเริ่มที่ n ได้เลยค่ะ
และสุดท้ายสำหรับชุดคำศัพท์นี้คือ toes toes แปลว่า นิ้วเท้า มี s เหมือนกัน เพราะเรามีนิ้วเท้าหลายนิ้วนะครับ toes ครูเควินจะออกเสียงให้ฟังนะครับ toes และอีกครั้งครับ toes
เยี่ยมมากค่ะ ทีนี้เรามาทบทวนพร้อมกันอีกครั้งนะคะ head head ศีรษะ shoulders shoulders knees knees แล้วก็ toes toes ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีคำศัพท์ง่ายๆ ที่ใช้บ่อยสำหรับใบหน้าด้วยนะครับ นั่นคือ eyes eyes แปลว่าตาครับ มี s เพราะมีสองข้างนะครับ eyes ครูเควินจะออกเสียงให้ฟังนะครับ eyes และอีกครั้งครับ Eyes.
ต่อด้วย ears ears แปลว่าหูค่ะ มี s เหมือนกันค่ะ ears ครูเอมม่าจะออกเสียงให้ฟังนะคะ ears และอีกครั้งค่ะ ears
และ mouth mouth แปลว่า ปากครับ คำนี้ไม่มี s เพราะมีปากเดียว และเสียงท้าย th จะออกเสียงโดยเอาปลายลิ้น แตะฟันหน้าบนเบาๆ แล้วพ่นลมออกมานะครับ mouth ครูเควินจะออกเสียงให้ฟังนะครับ mouth และอีกครั้งครับ mouth
คำสุดท้ายสำหรับใบหน้านะคะ คือ nose แปลว่า จมูกค่ะ คำนี้ก็ไม่มี s นะคะ เพราะมีจมูกเดียวค่ะ nose ครูเอมม่าจะออกเสียงให้ฟังนะคะ nose และอีกครั้งค่ะ nose
คุณพ่อคุณแม่ครับ การสอนคำศัพท์ส่วนต่างๆ ของร่างกายนี้ มีประสิทธิภาพมาก เมื่อใช้ควบคู่กับการสัมผัส และชี้ไปที่ส่วนนั้นๆ ของร่างกายจริง หรือของตุ๊กตา ไม่ว่าลูกจะนั่ง ยืน หรือนอนอยู่ก็ตาม ก็สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาครับ
และสิ่งที่จะช่วยให้การเรียนรู้คำศัพท์เหล่านี้ สนุกและจดจำได้ดียิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือ เพลงค่ะ เพลงเป็นเครื่องมือวิเศษที่ช่วยให้เด็กๆ ซึมซับภาษา และจดจำคำศัพท์ได้โดยธรรมชาติ โดยเฉพาะเพลงที่มีท่าทางประกอบค่ะ
เพลงที่เราจะแนะนำในวันนี้คือเพลงสุดคลาสสิกที่ทุกคนคุ้นเคยนั่นก็คือ เพลง Head Shoulders Knees and Toes นะครับ เพลงนี้ไม่เพียงแต่สนุกสนาน แต่ยังส่งเสริมพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว Gross Motor Skills ให้กับลูกด้วยครับ
ครูเอมมาและครูเควินจะร้องเพลงนี้ให้ฟังช้าๆก่อนนะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทำความเข้าใจเนื้อเพลง และท่าทางไปพร้อมกันค่ะ ลองฟังนะคะ ร้องเพลงช้าๆ ชัดๆ นะคะ Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
เป็นเพลงที่น่ารักมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ เพลงนี้มีท่าทางที่เรียบง่าย โดยเราจะแตะไปที่ส่วนต่างๆ ของร่างกายตามคำศัพท์ที่ร้องเลยครับ เช่น แตะที่ศีรษะเมื่อร้อง head แตะที่ไหล่เมื่อร้อง shoulders เป็นต้นนะครับ การเคลื่อนไหวประกอบจะช่วยให้ลูกเชื่อมโยงคำศัพท์กับส่วนนั้นๆ ของร่างกายได้ทันทีครับ
คุณพ่อคุณแม่สามารถร้องเพลงนี้ซ้ำๆกับลูกได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องร้องเป๊ะทุกครั้ง ขอแค่ให้ลูกได้ยินคำศัพท์ และเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำท่าทางประกอบอย่างสนุกสนานก็เพียงพอแล้วค่ะ ลองเปิดเพลงเวอร์ชั่นเด็กๆ ให้ลูกฟังควบคู่กับการร้องของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ
นอกจากเพลงแล้ว คุณพ่อคุณแม่ยังสามารถนำคำศัพท์เหล่านี้ไปใช้ในกิจวัตรประจำวันง่าย ๆ ได้ด้วยนะครับ เช่น เมื่ออาบน้ำให้ลูกก็ชี้ไปที่ส่วนต่างๆ ของร่างกาย พร้อมพูดคำศัพท์เช่น "Let's wash your head. Here are your feet." หรือเวลาแต่งตัวก็พูดว่า "Put on your shirt. Cover your shoulders."
หรือจะเป็นกิจกรรมเกมชี้ส่วนต่างๆ ของร่างกาย Point to the body parts ก็สนุกและง่ายค่ะ คุณพ่อคุณแม่พูดคำศัพท์เช่น "Where is your nose?" แล้วให้ลูกชี้ไปที่จมูกของตัวเอง หรือจะชี้ที่ตุ๊กตาหรือรูปภาพก็ได้นะคะ แล้วสลับกันชี้ก็ได้นะคะ เกมนี้ช่วยทบทวนคำศัพท์ และฝึกการฟังของลูกได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
สิ่งสำคัญอีกอย่างในการสอนคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายคือ การสอนคำตรงข้ามง่ายๆ ควบคู่กันไปด้วย เช่น big แปลว่าใหญ่ และ small แปลว่าเล็ก เพื่อให้ลูกเห็นภาพความแตกต่างของขนาดของส่วนต่างๆ ในร่างกายครับ เช่น "Look at your big hands and your small fingers."
คุณพ่อคุณแม่คะ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กเล็ก เป็นการเดินทางที่ต้องใช้ความรัก ความเข้าใจ และความอดทนค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าลูกจะพูดได้เร็วแค่ไหน หรือออกเสียงถูกต้องทุกคำในทันที
ใช่แล้วครับ เป้าหมายหลักคือการสร้างความคุ้นเคย และทัศนคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ การได้ยินบ่อยๆ การเล่นสนุกๆ และการเห็นคุณพ่อคุณแม่มีความสุขกับการสอน จะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีที่สุดสำหรับลูกครับ
เราสนับสนุนให้คุณพ่อคุณแม่ ลองใช้เทคนิคและคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้กับลูกๆ อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะทุกๆ ครั้งที่ลูกได้ยินและได้สัมผัสกับภาษาอังกฤษ คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตของเขาค่ะ
หากมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการคำแนะนำในการปรับใช้ให้เข้ากับลูกของท่าน สามารถส่งคำถามมาให้เราได้เสมอนะครับ ครูเควินและครูเอมม่าพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอครับ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่สำหรับ EP 2 ของเราในวันนี้ หวังว่าเทคนิคและเพลงสนุกๆ จะเป็นประโยชน์และสร้างเสียงหัวเราะในบ้านของท่านนะคะ
วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ส่วนต่างๆ ของร่างกาย ทั้ง head, shoulders, knees, toes, eyes, ears, mouth และ nose รวมถึงเพลง Head, Shoulders, Knees and Toes ที่จะช่วยให้ลูกจดจำได้ง่ายขึ้นครับ
อย่าลืมนำไปปรับใช้และสนุกกับการสอนลูกๆนะคะ เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการเรียนรู้ด้วยความสุขค่ะ
สำหรับตอนหน้า ครูเควินและครูเอมม่าจะชวนคุณพ่อคุณแม่ไปรู้จักกับสีสันต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษครับ รับรองว่ามีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยครับ
สำหรับวันนี้ครูเอมม่าและครูเควินต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ Goodbye everyone.
See you next time.